สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ที่มีมาช้านานบนโลกใบนี้ เงื่อนปมลึกลับของพวกมันเป็นเรื่องน่าประหลาดและได้ปรากฏว่ามนุษยชาติได้สร้างประวัติศาสตร์อันยาวนานขึ้นมาได้อย่างไรจนเป็นตำนานแห่ง เจ้ามังกร ทั่วทั้งโลกเราสามารถพบมัน แต่ว่ามังกรมาจากที่ไหนกันแน่ จากการสำรวจโลกของสัตว์เลื้อยคลานปรากฏว่ามีร่องรอยเงื่อนงำมูลเหตุของสัตว์พวกนี้ เจ้ามังกร เรื่องราวของคนสมัยก่อนได้บอกเรื่องราวความกล้าหาญของชาวยุโรปตอนเหนือถึงนักรบที่ค้นหาเพื่อพิชิตมังกรที่ทรงพลังที่ปกปักรักษาสมบัติมากมาย ยุคเก่าแก่ของอียิปต์มีการสร้างวัดบนทรายของไนล์เพื่อเป็นสิ่งเคารพบูชา แสดงถึงความนับถือยำเกรงอย่างเทวดา โซเบก เทพแห่งจระเข้ เป็นส่วนหนึ่งของวัดพวกนี้ นักบุญจะเป็นผู้เยี่ยมเยียนและแสดงการให้อาหารจระเข้ มังกรแห่งโซเบก ซ่อนตัวอยู่ในแม่น้ำไนล์ จระเข้จะเคลื่อนตัวได้ช้าเมื่ออยู่บนดิน เคยรู้มาว่าสามารถทำได้ถึง 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าทำให้ตกใจ ตัวที่โตเต็มที่มีน้ำหนักถึง 900 กิโล ในระหว่างการต่อสู้ลิ้นจะกลับเข้าไปในลำคอเพื่อกั้นน้ำที่ไหลผ่านเข้าสู่ปอดของมัน โตเต็มที่สามารถยาวถึง 6 เมตร และรู้การฆ่ายีราฟฮิปโปและสิงโตรวมถึงมนุษย์อย่างดี โดยพวกมันจะลากลงไปในน้ำด้วยหางที่ทรงพลังคล้ายกับหางเสือเรือ ตาและจมูกอยู่เหนือน้ำพวกมันจึงเห็นอย่างที่สัตว์อื่นไม่เห็น